สวัสดียามเช้าครับ FC นี่ครับสถานการณ์นี่น้อยนะครับ หมดเลยครับ เรียบร้อย เมื่อคืนตก น้ำเจิ่งหมดเลยครับ รถไม่รู้ออกได้ไม่ได้แต่ถุนก็เข้านิดหน่อย น้ำทั้งนั้นโอ้ย แย่ ตกทั้งคืน ทำอะไรไม่ได้เลยครับน้ำทั้งนั้นเลย เนี่ย เจอะแฉะ หมดเลยครับ วันนี้ไม่รู้จะทำไงเลยอ่ะวิทย์ก็วิทย์ไม่ได้ เดี๋ยวเรารอช่าง ดูข้างนอกก็เต็มอะ หมดเลยครับ ห้องน้ำห้องท่าเข้าไม่ได้เลย อัปเดตล่าสุดให้ FC ไปชมดูนะฮะเนี่ยบ้านผมเนี่ยนี่น้ำทั้งนั้นเลย เต็มไปหมดเลยฮะ หลอดคลองก็เต็มหมด กระสุนนะเข้านิดหน่อย เมื่อคืนจะลงมาวิทย์ก็ไม่ไหวฮะฟ้าแรง แย่แย่แบบนี้ ตาย โอ้ยเมื่อไหร่มันจะหมดสักทีครับ คืนฟ้าแรงมาก เนี่ยหมดเลยมีแต่น้ำ คูนั้นกักน้ำไว้ก็เต็มไปหมดแล้วฮะ นี่เครื่อง จะวิทย์ก็วิทย์ไม่ได้ฝั่งนู้นก็เต็ม นี่ครับ อัปเดตล่าสุด วันที่23เมื่อคืนตกซะโอ้โหนะแต่ถุนเข้านิดหน่อยฮะ แต่ไม่เยอะ อันนี้รถไม่รู้จะออกได้ไม่ได้จะไปธุระด้วยฮะ เจ๋งนองไปหมด นี่แต่น้ำฮะ ตายตายเนี่ยฮะ เข้ามานิดหน่อยแต่ถุน ตกเป็นชั่วโมงครับนี่แฉะหมดเลยเนี่ยรอยรถไม่รู้จะออกได้ไม่ได้วันนี้ หมดแล้วฮะเนี่ย หลังบ้านผม นี่ฮะ น้ำทั้งนั้นเลยครับ ที่ไม่เข้าจะฉุน เข้านิดหน่อย โอ้คืนตกเยอะมากฮะฟ้าก็แรง โอ้ตายตาย เหนื่อยไม่เว้นแต่ละวันฮะเมื่อวานแห้งวันนี้มาอีกแล้ว โอ้ ท้อแท้เหนื่อยเลยครับไม่รู้จะทำไงก่อนเลย มีแต่น้ำไปหมด น้ำเยอะมาก นี่มีแต่น้ำ นี่ฮะน้ำทั้งนั้น ทำอะไรนี่ ตายตายตายข้างนอกก็น้ำข้างในก็น้ำ แย่เลยครับ วันนี้ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ ช่องพรชัยหมูกระทะ แย่ครับเหนื่อยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย